สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอกับพี่หนุ่มครับ วันนี้มาชมภาพยนตร์เรื่อง Pattaya Heat หรือชื่อภาษาไทยว่าปิดเมืองล่าจำเป็นต้องใช้ไมค์สายนะครับ เพราะว่าไมค์ลอยจะสู้เสียงของแถวนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าวันนี้เราดูหนังรอบสื่อมวลชนนี่แหละที่สยามพารากอนพารากอนซีนีเพล็กซ์ซึ่งคนดูเยอะมากดูในโรงภาวลัยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
จะเห็นว่าตอนนี้มีทั้งดาราประชาชนแฟนคลับ แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยพากันมาชื่นชมผลงานของศิลปินของดาราที่เขาชอบถึงแม้ว่าผู้กำกับจะไม่ใช่คนไทยเมื่อกี้พี่โอท่องชื่อผู้กำกับ <laughs> ลืมไปแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
อ่านหน่อยสิครับ
งาน
มองไม่เห็น พี่โอไม่ได้ใส่แว่นนะครับ พี่หนุ่มใส่แว่นไหม ในนี้เขาเขียนว่าอนันดาเอเวอริงแฮมจิรายุตันตกุล นี่ ชื่อผู้กำกับอยู่นี่ครับ
เป็น
เขาคือยางชูแปงครับ
คนจีน
ยางชูแปง เราเคยมีผู้กำกับชาวจีนมาแล้ว รู้สึกว่าจะนามสกุลแปงเหมือนกันเนี่ยแหละ เป็นเขาทำคำเรื่องคนเห็นผีออกไซด์แปงไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
อืม
นะครับ อาจจะเป็นตระกูลแปงก็เป็นตระกูลของ
ลูแปง
นัก ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะครับ
นะอันนั้นฝรั่งเศส
อ๋อ
นะฮะ ก็เป็นบรรดาตระกูลนักสร้างภาพยนตร์นั่นแหละ แล้วผู้กำกับชาวจีนเนี่ย ตั้งแต่ที่จีนฮ่องกงเขา มีปัญหาเขาถูกส่งคืนให้กับประเทศจีน แล้วผู้กำกับต่างๆ เขาก็กระจายไปทำผลงานทั่วโลก และเรื่องนี้ก็เป็นผลงานของผู้กำกับชาวจีนนะครับ ซึ่งบริษัทที่สร้างคือบริษัทฮอลลีวูด ก็น่าจะเป็นบริษัทที่ทุนจีนเหมือนกัน ก็จีนรู้สึกว่าเรื่องแรกถ้าพี่โอจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดช่วยแก้ไขให้ด้วย จะเป็นหนังสัตว์ประหลาดเรื่องบึงกาฬพี่หนุ่มปีก่อน
อืมผมไม่ได้ดูเลยพี่
ได้ดูไลโอไหมที่เขา
ไม่ได้ดูเลยช่วงนั้นผมน่าจะมีภารกิจอยู่
ชนกัน อ๋อเพราะนั้น ช่วงนั้นเราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็บึงกาฬเป็นหนังฟอร์มยักษ์ เรื่องนี้ก็เป็นหนังฟอร์มยักษ์ก็คือถ้าเอาขึ้นชื่อฮอลลีวูดเนี่ยจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์
อ่าฮะ ครับ
ถ่ายทำที่พัทยา แล้วก็พี่โอดูตอนนี้พี่โอบางที เนื่องจากว่าหนังเขาเป็นหนังฟอร์มยักษ์แล้วก็เดินเรื่องเร็วนะครับ มีความซับซ้อนเป็นหนังแนวแอคชั่นมันออกแนวสืบสวนด้วยก็คือ ไม่ใช่ละไม่ใช่แนวสอบสวนเขาเรียกว่าแนวซับซ้อนน่ะเดินเรื่องซับซ้อนคล้ายๆกับ
อ่า
หนังพวก spy สายลับอย่างพวก เมื่อกี้พี่หนุ่มเอ่ยชื่อว่าเหมือน Italian Job พี่โอว่าเหมือนกับพวกบรรดา
อ่า
Ocean's Eleven ของจอร์จคลูนี่อะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า
หนังมันสนุกขนาดนั้น และ ความสนุกของหนัง เรื่องนี้ มันก็ เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่โอชอบก็คือ
ครับ
การแสดงของดาราชั้นนำทั้งหลายนี่ ไม่ใช่มีแค่5คนนี้นะครับ วันนี้เราได้เจอกับ นักแสดงทั้งหมดเลยทั้งพี่อนันดาทั้งพี่น้อยวงพรูซึ่งเราเจอครั้งที่แล้วแสงกระสือภาค2 เจอกับ
ครับ
พี่ก๊อตจิรายุนะครับ พี่
อาเอก
อะไรนะอาเอกธเนศวรากุลนุเคราะห์อันนี้พี่โอเจอมาตั้งแต่ลุงคิดกับหลานชิดชัยและแดนซีวิไลสุดขอบฟ้า
พี่เอกท่านในเวลาเกิด อ๋อผมยังเกิดไม่ทันครับวันนั้น
30-40 ปีที่แล้ววันนี้พี่โอเจอพี่เอกธเนศพี่โอไม่ได้ไปทักเขาในฐานะดาราเลยนะไปทักเขาในฐานะที่เขาเป็นนักร้องนะครับเป็นคนที่พี่โออยากถ่ายรูปที่สุด
<laughs> อ่า นี่อะไรนะกดปุ่มไปทางซ้ายกดปุ่มไปทาง
<laughs> แล้ว
ขวา
มีอีกหลายๆเพลงทั้งเพลงช้าและเพลงสนุกนะครับพี่โอชอบมากแดนซีวิไลแดนซีวิไลอยู่ไหนนะ
อ่า อื ม
สนุกมาก
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
ก็ เดี๋ยวเราจะนอกเรื่องไปคุยกับเรื่องพี่เอก
<laughs> ครับกลับมา
แต่ว่าการคุยถึงเรื่องพี่เอกนี่ก็สำคัญเพราะว่าพี่เอกเนี่ย เราในหนังนี่คุณผู้ชมเราจะไม่ spoil นะว่าใครเป็นพระเอก แต่ที่แน่ๆเนี่ยพี่เอกชื่อพี่เอก
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่เอกมีสิทธิ์ที่จะเป็นพระเอกได้
ชื่อจ่าอะไร
นะ จ่าชัย
อ่าครับ
จ่าชัยนะครับบทแต่ละคนสำคัญมากโอ้โหนี่พี่โอพูดคนเดียวพี่หนุ่มพูดมาก
ฟังเพลินเลยพี่โอใส่ไปเลย
สำคัญมากแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทกัน ถี่กันมากๆก็จะบอกว่ารัศมีแต่ละคนเนี่ยกระจายมากๆนะครับพี่หนุ่มชอบใครเป็นพิเศษไหม
อ๋อสำหรับผมก็พี่น้อยครับ
พี่น้อยวงพลู
แล้วก็พี่เอกครับ
ที่รู้สึกว่าใจเราใฝ่ไปทางศิลปินนักร้องนะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะทุกคน
เพราะว่าเรา
ทุกคนแต่โดยพื้นฐานผมชอบพี่น้อยไง
ก็คือเรา อันนี้อาจจะมีเหตุผลจากเราเป็นคนฟังเพลงด้วยหรือเปล่า
โอ้ยอีกคนหนึ่งที่ผมชอบ
ครับ
พี่สืบ
พี่สืบเล่นเทนนิสในเรื่องนี้
ในสนามเทนนิสครับ
<laughs> สนุกมากไปดูพี่สืบนะครับพี่สืบเล่นเทนนิสได้ดีมากใครจะไปคิดว่าพี่หนุ่มพี่สืบเล่นเทนนิสเก่งขนาดนี้
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะ <laughs> พี่สืบเขาจะดูเราไหมอะ <laughs> แล้วก็ยังมีอีก
เมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆนะสงสัยกลับไปละ
มีอีกหลายคนอย่างพี่ฝ้ายเป็นบทสำคัญเป็นบทพี่ชายของก๊อตจิรายุซึ่ง
พี่สิงห์
ปกติ เขาในเรื่องชื่อสิงห์
ใช่พี่สิงห์พี่สิงห์
นะครับนักแสดงชื่อฝ้าย ในเรื่องนี้ เขาบทหนักมากบทเยอะมากซึ่งพี่โอเคยเห็นเขาแต่ฉากตลกไง
อ่าฮะ
เห็นจะว่า ไม่มีบทเยอะขนาดนี้เรื่องนี้ถือว่าเยอะจัดนะครับแล้วก็
ก็คือเข้มอ่ะ
เข้มดีมาก
เรื่องนี้ดูเขาเข้ม
การแสดงของแต่ของอนันดานี่ถือว่ามาตรฐานเดิมนะอนันดาจะชอบเล่นบทอย่างนี้เล่นบทที่
ใช่
แสดงออกอย่าง อย่างเต็มที่นะครับพี่โอเกือบจะใช้คำผิด
อ่าฮะ
เพราะว่าบางทีเราใช้คำว่า overact เนี่ยบางทีความหมายมันดี แต่ว่า คนฟังอาจจะตีความว่าเราหมายความว่าไม่ดีนะครับเพราะว่ามีคนเอาไปใช้ในแง่ไม่ดี
อ่าฮะ
แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องอย่างนี้ เพราะว่าลักษณะของหนังเป็นอย่างนี้ลักษณะของหนังเนี่ย พี่โอบอกเลยว่าไม่ใช่หนังที่สมจริงสะท้อนสังคมแบบพวก Red Light 4 King
ครับ
นะครับ4 King โชว์ 4 King หน่อย อันนี้เป็นหนังสะท้อนสังคม
อ่าฮะ
ซึ่งต้องสมจริงนะครับแต่เรื่องนี้ไม่สมจริงเป็นหนังที่เกินจริง
ใช่ครับ ใช่
เป็นหนังเกินจริง หนังเหนือจริง ก็เอ้า
อ้าวมีมาอีกหนึ่งครับอ้าวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มีมาขอเชิญได้ไหมขอเชิญได้ไหมขอเชิญได้ไหม นี่ โอ้นี่เป็นครั้งแรกนะครับ คือปกติแล้วพี่หนุ่มกับน้องคนนี้นะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนี่คือ
สวัสดีครับผม
มาร์ตี้วอชมูวี่มาร์ตี้จอมเบิงหนังครับ
ครับ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยสองท่านนี้จะร่วมเฟรมกับพี่โอ แต่ว่าไม่เคยเจอกันเลย นี่พี่หนุ่มนะครับ
อ่าครับ
นี่น้องตี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับจะเจอกันปกติเจอกันคนละเรื่อง แต่ว่าวันนี้มาเจอกันนะครับ พี่โอก็จะพูดถึงเรื่องนี้ในแง่ดีไปแล้วว่าดีในแง่พลังดารา การแสดงของดารา แล้วก็ความเท่ของฉากแอคชั่นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วนที่ spoil ไม่ได้พี่โอก็จะไม่พูดถึงน้องตี้ว่าไง
เอาตรงนะผม ถ้าไม่ติดว่าเล่าเรื่องแบบปูเรื่องบิวเรื่องนานจนเกินไปถ้านับเฉพาะองค์ที่สามองค์ที่สามนี่คือเรียกได้ว่าเป็นหนังแอคชั่นที่ระดับว่า masterpiece ของประเทศไทยเลยนะครับผมโดยเฉพาะฉากของพี่ก๊อตจิรายุกับฉากต่อสู้กับ
ใช่ชอบพี่ก๊อต
ก๊อตจิรายุในฉากที่แบบต่อสู้กับ
อานันดาป่ะ
ต่อสู้กับแก๊งกีกี้นะครับผมในลิฟต์
แก๊งกีกี้ครับพี่โอชอบคำนี้มาก
แก๊งกีกี้ในลิฟต์นะครับผมซึ่งก็ดูสวยเอ้ยมัน
ฉากนี้ดีจริงๆนะ
มีความรู้สึกแบบว่าคล้ายกัปตันอเมริกานะครับผมแล้วก็มันมีความเป็น
ฉากแก๊งกีกี้ในลิฟต์
long take ครับผมที่แบบว่าสู้กันแบบไม่ตัดเลยมันสู้กันสดๆจริงๆแล้วก็จิรายุเดี๋ยวก็มีการเคลื่อนไหวที่แบบว่าโคตรสวยงามรุนแรงแล้วก็หนักหน่วงอ่ะอันนี้พูดเลย
สวย โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ
masterpiece เลยครับผม
นี่คือจุดดีๆ จุดเท่ๆในหนังมันมีเยอะมากนะครับถึงใครเขาจะว่า
ครับ
ใครจะว่าบอกว่าหนังมันไม่สมจริง แต่ว่าพี่โอว่านี่มันเป็นหนังประเภทเกินจริง เป็นหนัง
กระเป๋า
เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหนังลักษณะนี้ขอบคุณกี้ตี้มากจะรีบไปใช่ไหม
ได้ ป่าว่าไปเอากระเป๋าเดี๋ยวมา
โอเคครับพี่โอจะพูดจบคลิปอยู่พอดี <laughs> ก็พี่หนุ่มบ้างสรุปบ้างว่าพี่หนุ่มประทับใจอะไรเป็นพิเศษ
ประทับใจอ่ะผม เอาโดยรวมดีกว่าผมชอบโดยรวมครับมันก็จะมีจังหวะอะไรที่ว่าไอ้นี่ไปมั่งแต่มันเป็นหนังแนวเนี้ยครับ มันจะออก อะไรอ่ะมันจะมีจังหวะโอเวอร์ใช่ไหม
ก็บอกไว้ว่า
บางฉาก
มัน เป็นหนังประเภทเกินจริงอะนะเกินจริงก็อย่าง
ใช่ ใช่
ถ้าพูดถึงฝรั่งก็พวกบอกว่าเควินติน ตารันติโนพวกที่มันดูแบบว่าโอเวอร์ดูแล้วตลกดูว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นเหรอมันอย่างนี้เหรอเงี้ยแล้วคนที่ดูหนังสมจริงอาจจะรับหนังแบบนี้ไม่ได้อันนี้เราต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แบบว่าแอคชั่นสมจริงแบบ
อ่าฮะ ใช่ อ่า
4 Kings
เออ
อันนี้มันแบบเป็นหนังสะท้อนสังคมแต่เรื่องนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมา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 
มันไม่ใช่สะท้อนสังคมโอ้โห มา
อันนี้รวม
ครบถ้วน วันนี้รวมดาราครับน้องอัตครับจากหมาแกะหนัง
อ้าวแล้วคุณน่ะ
แล้วก็ น้อง
เออ
นี่ครั้งแรกแต่ว่าเป็นแฟนคลับของเรามานานแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะภาวริศแสงละกุลใช่ไหมครับ
ครับผม
มีช่องมีผลงานอะไรติดที่จะให้ติดตามไหม
คือตอนนี้ผมก็ทำเพจ
เป็นอาจารย์สอน
เป็นเพจร่วมกับมาร์ตี้นะครับแต่คือไม่ได้เป็นเพจแบบเป็นจริงจังๆ
อ๋อ มาเวลป่ะ
ครับเป็นทั้งมาเวลด้วยแล้วก็มาร์ตี้จอมบึงหนังด้วย
อืม
ครับผม
ครับ น้องอาร์สครับ
ก็สำหรับผมก็หมาแกะหนังครับต้องพูดความรู้สึกไหมพี่หรือว่า
ใช่
งั้นผมเอาความรู้สึกแล้วกัน
เราพูด ครับ
คือยอมรับว่าบางจุดมันเหมือนกับแปลบทจีนมาเป็นบทไทยนะในมุมมองผม
เขาของผู้กำกับเขียนเองใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็เลยรู้สึกแบบบางจุดมันยังดูไม่ smooth บ้างแต่ว่าโดยรวม
มันดูเป็นลักษณะเป็นจีนมากไปหน่อย
ใช่ มันก็มีกลิ่นอายของแบบเควนตินนิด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 ๆแต่ว่ามันยังมี
พี่โอก็พูดคุณเควนตินไปเมื่อกี้นี้ว่า
อ่าใช่ใช่
มันคล้ายจะเป็นอย่างนั้นมัน overact มันเหนือจริงมันหนังเหนือจริง
อ่าใช่แต่ว่าโดยรวมก็โอเคครับแม้มันจะบิ้วไปช่วงท้ายได้
นะครับ
แบบอาจจะยังไม่ดีพอแต่ว่าสำหรับผมก็อยู่ในระดับที่ชอบครับ
ครับ
สำหรับผมก็
ครับ
อันนี้คือพูดตรงๆสำหรับผมที่ดูมาเนี่ยก็คือแบบว่า ก็ยังไม่สุดสำหรับผมนะเพราะว่าเราอาจจะตั้งความหวังด้วยเพราะว่าเขาทำโปรโมทแอคชั่นมาเราก็อยากดูแบบว่า
ครับ
แอคชั่นแบบสมน้ำสมเนื้อแต่คือถามว่าโดยรวมแล้วทั้งเรื่องผมว่าโอเคสามารถเล่าเรื่องได้แบบว่าเข้าใจง่าย
ครับ
บิวอารมณ์แบบเฮ้ยเอาวะเริ่มแล้วเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำแบบว่าเออมันก็ขายได้แต่คือสำหรับผมถ้าเน้นแอคชั่นคือแบบว่ายังไม่สุด
อืม ครับ อืม
ในเรื่องอะไรโอเคหมดเรียบร้อยครับ
ก็ แต่คุณผู้ชมสามารถหาความบันเทิงจากเรื่องนี้ได้
ได้ครับได้ได้
นะครับ ก็ไปดูเพื่อความบันเทิงเพียงแต่ว่าเราก็ต้องบอกไว้ล่วงหน้าว่ามันจะมีจุดด้อยที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าทำใจมองข้ามตรงนั้นได้มันเป็นหนังที่สนุกเรื่องหนึ่งพอสมควร
ใช่ ถูกต้องครับมากมาก
นะครับ ก็มีคะแนนเตรียมกันมาหรือเปล่าว่าให้เรื่องนี้สักเท่าไหร่ครับ
มีครับมีครับแต่ผมให้8.5ครับ
โอ้สูงนะเนี่ยนี่เมื่อกี้ติไว้เยอะนะ
โอ้
สูงนะถือว่าสูง
โอ้คุณตีไว้เยอะโอ้โห
ติขนาดนี้ให้ 8.5 ครับพี่โอตอนแรกพี่โอชมเยอะพี่โอยังว่าจะให้7เลยด้วยซ้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอขยับได้เพราะพี่โอยังไม่สรุปน้องอาร์ตครับ
ใช่
ก็สำหรับผมผมให้ไปที่ 7.5 เต็ม 10นะครับ
นี่อันนี้ชมเยอะแต่คะแนนน้อยกว่าพี่โอปานกลาง <laughs> ก็พี่โอให้8ครับก็
ก็ชอบ ผมอินดี้
มีจุดที่บอกว่ายังไม่สุดหลายๆจุดเหมือนกันหลายจุดน่ะถ้า ตกแต่งขัดเกลาดีๆมันน่าจะดีกว่านี้ได้อีก
ใช่ครับตอนแรกผมบิวที่ว่ามีภาคสองวะเห็นมีแบบฉากท้ายเรื่องอ๋อคือบทสรุปทั้งหมดว่าเป็นอะไรก็คือคลายปมคือโอเค
นะครับ มา ครับ
ตอนแรกลุ้นไงว่ามีภาคสองหรือเปล่าจะมีภาคสองหรือเปล่าเพราะว่าผมว่ามันก็โอเคแต่คือแบบว่าอาจจะแบบไม่สุดเท่าแอคชั่นตัวแอคชั่นเท่านั้นเองครับ
อืม ครับ อืม
ก็เลยให้ 8.5
มันก็จะไปตามวิถีของแต่ละคนที่ว่าไอ้
ครับ
ใช่
นี่ด้วยบทสรุป
พี่หนุ่มกี่คะแนน
สำหรับผมให้8ครับโดยรวมผมชอบนะโดยรวมอ่ะ
เมื่อกี้พี่โอพูดไปแล้วพี่โอให้ 8
ใช่ใช่
เมื่อกี้มาร์ตี้บอกว่ามันสนุกที่องค์3ทีนี้พี่โอก็เลยงงว่าหนังมันแบ่งเป็นบท6บทนะองค์3มันเริ่มที่บทไหน
เข้าช่วงท้ายเรื่องไหมครับแบบว่า
ท้ายๆเรื่องสรุปนะ
ท้ายเรื่อง ช่วงบิวตอนแบบแอ
อืม
อ่า
คชั่นเรายาวไง
อืม
ช่วงนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์
ครับ นะเพราะว่าองค์แรกก็คือปูเรื่อง
อ่า
องค์สองก็เรื่องราวทั้งหลายองค์สามมันสรุป
อ๋ออย่างตอนจับมีดอ่ะ การจับของก๊อตเออมันมาจากเหมือนคนในคุกเขาใช้ท่านี้จริงๆนะเขาจะไม่จับไงเขาจะเป็นลักษณะอย่างงี้นะ
มันเท่ อืม อืมอืม
การรัวการอะไรอย่างเงี้ยของเขาผมเลยผมดูตรงนั้นผมชอบเหมือนเขาเก็บรายละเอียดเอามาใช้ด้วยเพราะว่าก๊อตออกมาจากคุก
ฮะ อ๋อ อืม
แต่ว่าปูตอนแรกอ่ะคือเราจะสังเกตก๊อตคือ มันไม่เหมือนนักฆ่าหรือไม่อะไรเรามาถึงมาสมัครงานที่
เออ
มันเลยอยู่ดีๆเฮ้ยมันมาเก่งแบบโอ้โหจอห์นวิกหรืออะไร
มันเก่งเลย เหมือนหนังอะไรนะ Silent Night <laughs> เอ้าเป็นช่างไฟแล้วเก่งขนาดนั้นได้
ใช่ใช่ พอมาปูนี้เราก็เลยรู้สึกเฮ้ย
คือเหมือนเขามาแบบเฉลยตอนอมสักที่ไป
ยังไงวะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เล่นอม ไม่พูดเรื่องเงินเรื่องดีกว่า
อ่า
อ่า
เขาพูดว่าทำไมถึงเป็นนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คือจริงๆเขาเป็นนักภูมิเดิมเป็นนักฆ่ามาก่อนแล้วเขาก็เล่าแค่ประมาณว่าทำไมไปถึงอยู่ในคุกประมาณนั้น
ครับ
อ่า
อืม
เราต้องไปดูเองว่าเขาติดคุกนะครับ
ใช่
ครับ ก็มันมีหลายๆอย่างที่อาจจะคุณผู้ชมอาจจะไม่พอใจว่ามันเกินเหตุผลไปหน่อย มันผิดธรรมชาติไปหน่อยแต่ว่าเราดูเพื่อความสนุกได้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาร่วมกันในงานนี้เลยตี้หาตี้ไม่เจอยังไม่ได้คะแนนตี้อันนี้น้อง
ครับผมนี่ครับ ตีเดินกระเป๋าครับน้องอัด
น้องอาร์ต
นี่เขาถ่ายรูปกับนักแสดง
น้องอัด
อ๋อทราบไหมครับว่าตี้เขาจะให้คะแนนเท่าไหร่ ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมเพราะจะมีอีกช่องหนึ่งของช่องหมาแกะหนังและช่อง มาตี้จอมเบิงหนังด้วยนะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ที่นั่นก็ขอบคุณคุณผู้ชมครับขอบคุณครับที่มีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ
มาร์ตี้จอมเบิงหนัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชม ขอบคุณครับ